ผักสดจากรถพุ่มพวงค่ะ รถพุ่มพวงพร้อมออกขายแล้วนะคะ เตรียมตัวรอแล้ว รอพรุ่งนี้เช้า 2 โมง แต่ละวันไม่ได้ขายที่เดิมค่ะ ตกรอบหนึ่งก็ไปที่หนึ่ง ไปทุกวันก็ไม่ได้ เขากินไม่หมด เพราะว่าไม่มีแต่รถเรา รถคนอื่นก็มี เราก็ต้องหมุนรอบกลับมา ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ จันทร์ วันอังคารจะไปตรงไหนตรงไหน อ่านเกมให้ออก วันไหนวันไหนก็อ่านเกมให้ออกนะคะ แต่ละวัน ผักสดจากรถพุ่มพวงค่ะพี่น้อง ผลไม้สดผักสด หอมแดง กระเทียม ผักสดผลไม้สดจากรถพุ่มพวงนะคะ ยายจำลองก็บ่มีคอนเทนต์หม่องใดดอกพี่น้อง ยายจำลองก็บ่ได้ไปถ่ายข้างนอก ก็เอาผักนี่ล่ะ พอได้ลงนำหมู่ไป มื้อๆ ไปซั่นล่ะ ผู้ใดได้ตนก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ ผักสดรถพุ่มพวงพร้อมออกขายแล้วจ้า ส่งกำลังใจให้ด้วยค่ะ ผักสดผลไม้สดนะคะ เดี๋ยวจะเดินอ้อมไปหาผลไม้นะคะ อย่าเพิ่งตาลาย กะหล่ำปีก็สวยสวย ตรงนี้ก็เป็นมะนาวนะคะ มะนาวแป้นบ้านแพ้วจ้า แตงโม แตงโม แตงโมเยอะแยะเลย ผลไม้สดผักสดจากรถพุ่มพวงนะคะ